สวัสดีค่ะ วันนี้นินานิวซีแลนด์มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาไหว้หลวงพ่อรัชกาลที่5นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วนี่นาจะเป็นคนชอบ นับถือหลวงพ่อรัชกาลที่5อยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยวันนี้วันดีอยู่บ้านอากาศสดใสก็เลยไหว้หลวงพ่อรัชกาลที่5นะคะ มาไหว้กันค่ะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองตัวลูกให้ลูกได้รับสิ่งดีๆได้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด วันที่หนึ่งของนิวซีแลนด์และได้เป็นเจ้าของบ้านนี้ ลูกจะ ขอบูรณะใหม่แล้วก็เคารพ สักการะบูชาของพ่อรัชกาลที่5ตลอดไปแล้วก็จะนำ รูปภาพของพ่อรัชกาลที่5มาประดับในบ้านหลังนี้ขอลูกได้รับตัว บ้านหลังนี้ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิดเลย สรรหาแสวงหามาจนได้ค่ะ รัชกาลที่5ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะไหว้หลวงพ่อรัชกาลที่5แล้วก็จะลาท่านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการไปไหว้ เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ ไหว้แม่นะคะ เดี๋ยวมาไปกันค่ะ เดี๋ยวขอเตรียมกล้องแป๊บนึงโอเคมาไปกันค่ะ เดี๋ยวไปไหว้ แม่และเจ้าที่เจ้าทางนะคะ วันนี้เป็นวันดีอากาศแจ่มใส แดดออกนะคะหลังจากที่ฝนตกแล้วก็ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตลอดตอนนี้ เจ้าที่จะ ไหว้ แม่เจ้าธรณีกับไหว้แม่ก็ต้องมาไหว้ที่ พื้นดินนะคะ อันนี้คือไหว้ เจ้าธรณี นี่นะคะไหว้เจ้าธรณี กับไหว้ ถ้าไม่มีใครถือกล้องให้ นะแต่นี่หนาได้มาไหว้แล้วปักธูปไปแล้วแล้วก็เอาของเซ่นไหว้มาไหว้แล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นการไหว้เจ้าแม่ธรณีนะคะ อันนี้ก็เป็น ขาหนึ่งก็เป็นไหว้แม่ของตัวเองนะคะ นี่ค่ะ หนาได้ปรับธูปไปแล้วแต่ว่า ลมมันค่อนข้างจะแรงธูปก็ จะดับไปนิดนึง จริงๆนี่นะก็ต้องเป็นคนมาคอยจุดธูปให้ มี ควันอยู่ตลอด ตอนนี้ลมมาพัดไปไม่เป็นไรเราจุดแล้ว เราบอกแล้ว ตอนนี้แม่ก็ เจ้าธรณีก็รับทราบแล้วนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้ วันนี้อากาศดีมาก นี่นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส นี่หนาไม่ได้ใส่แว่นก็ ไม่ค่อยอยากจะออกกล้องเท่าไหร่ เพราะว่า ตาจะแบบปรือๆนะคะ โอเคนะคะ เจอกันแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ อันนี้บ้านนิน่านะคะ นี่ค่ะ มุมบ้าน แล้วก็ทางโน้นก็จะเป็นทะเล ฝั่งโน้นก็จะเป็นทะเล ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเล บ้านนิน่าจะ หลังติดทะเล หน้าติดทะเลนะคะ เดี๋ยวนะคะ บาย เจอกันใหม่ค่ะ